ตาผลน้ำไม่ได้เปียไป
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง พายภูทรายน้องเนเปียนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปดู ควานช้าง เอาน้ำให้ช้างกินตอนเที่ยง เอาให้พ่อภูทรายกิน
อากาศร้อนมากครับตรงนี้
ควานยุทธ ไปทางไหนล่ะ
ดูไฟดูปุ๊บ ทำความสะอาดหลักกันครับ เพื่อสุขภาพไหม
เอาก็เอาให้กินง่ายได้เถอะ เอาให้กินคือจัง เอาหลอดดูดน้ำในแก้วให้เลยเนาะ ตอนนี้กำลัง กินน้ำอยู่นะคะ
ก็ถ่ายใกล้ได้เลยครับสามารถดูได้ครับ
อยู่ในสายยาง โอ้ไม่กล้าเข้าไปเลย
โอ้ถ่ายใกล้ขนาดนั้นเห็นช้างครับ
กันเข้าไปได้อยู่ติ
นี่ยืนถ่ายอยู่ตรงนี้มีก็ไปงานเนาะ
โซหอดบ่
ไม่ถึงไม่ถึง ถ่ายไปยากอย่าง
สวัสดีพ่อภูทราย อิ่มไป
โอ้
อิ่มไปครับ อิ่มไปครับ ไปทางนี้ได้บ่
อยู่ตรงนั้นแหละครับไม่ต้องมา
ลามสันหรือลามยาวเนี่ย
ปลูกยาวไม่ได้ครับ เดี๋ยวเล่นงา เล่นโซ่อีก
อ๋อควานบอกว่า ผูกโซ่ยาวไม่ได้ เดี๋ยวช้างเขาจะเล่นงางาจะไม่สวย
เดี๋ยวงางัดโซ่อีก
พนักงานเก็บขี้ช้าง
โอ้นี่นะครับควานช้าง
ใครตกงานตอนนี้สมัครได้นะคะ <laughs>
คนเลี้ยงช้างไม่ได้แบกเกียกแล้วครับแบกแต่ขี้ช้างนี่แหละ
ปู่เฒ่าเพิ่นว่า คนเลี้ยงช้าง บ่มีเกียรติสิแบกเกียรติไปเลี้ยงช้างบ่ได้ดอกเพิ่นว่าจั่งซี้
คนเลี้ยงช้างแบกแต่ขี้ช้าง
ปู่เฒ่าเพิ่นได้กล่าวไว้
ไม่ได้แบกเกียร์แล้วครับแบกแต่ขี้ช้าง
โอ้กองดินจากกองสูงๆ เดี๋ยวอยู่ซ้ำนี่ล่ะ เพิ่นนอนเล่นยามมื้อคืน
เนี่ยดินจนพังหมดแล้วเนี่ย ดินไม่มีแล้วไม่มี ดินแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
สะสมดิน
อิ่มแล้ว โอ้เพิ่นโยนใส่ยางถิ่มเลยวะ บอกสวัสดีนะครับ บอกสวัสดีนะท่าน
อะไรครับ
บอกช้างสวัสดีนะครับ
โอ้เดี๋ยวให้กินน้ำก่อนแป๊บนึง
เอากินบ่ทันอิ่มอยู่ติ พ่อพลาย งากำลังสวยเลยกำลังยาว
เอ้า คุณไปใส่เยอะ
งาประมาณกี่เมตรควานช้าง
ยังไม่ได้วัดเลยเนี่ยนั่นถึงเมตรแล้วมั้ง น่าจะเกือบถึงเมตร
ประมาณเมตรหนึ่งใช่ไหม
ยังไม่ถึงเมตร
ใช่ไหมยังไม่ถึงเหรอ อิ่มหรือยังพ่อพลาย โอ้พ่อพลายบอกว่าอิ่มแล้ว อ้าวยังไม่อิ่มหรอ
ถ้าไม่ตัดเดี๋ยวถึงเมตรแล้วเนี่ย ไม่ตัดงา
ตัดงา3 ครั้งแล้วค่ะ
ว่าจะไม่ตัดละงาหัก
โอ้ตอนนั้นเป็นงากระเด็นสวยมากเลย
จะปลูกไว้ขับกันเร็วครับเร็วครับ
ปลายงา
เร็วมาดิ
โอ้เสียงอ้อน
เสียงหล่อมากครับ
อีกอีกอีก
เอ้า เออ ไม่ใช่เยอะ เอ้า หัวหน้ามายังหยุดมันนี่ เออ บ้า
ควานช้างมี FC ถามมาว่าทำไมหูเขามีรูมีประวัติมาไหมทำไมมันเป็นรู
โอ้ ซื้อมาตั้งแต่ แม่ฮ่องสอนนะครับอยู่ แม่เสลียง
อ่าฮะ
เป็นประเพณีของเสลียงครับเขาต้องปาดหูเส้นนะ
อ๋อช้างตัวนี้ซื้อมาตั้งแต่แม่ฮ่องสอน
ครับ ซื้อต่อเข้ามาอีก
ซื้อต่อเข้ามา
ถ้า
ซื้อต่อ
ซื้อมาแต่เล็ก
ตั้งแต่เล็กๆนู่น ตั้งแต่เขายังเล็ก แล้ว เป็นคนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนใช่ไหมเขาขายให้
ได้แม่ฮ่องสอน
แล้วทางแม่ฮ่องสอนเขามีประเพณีแบบว่า เวลาเส้นประกำใช่ไหมเขาต้องเอาหูช้างเส้นด้วยใช่ไหม
เส้นเป็น
ตั้งแต่สมัยก่อนใช่ไหมตั้งแต่เขาเล็กๆหนุน
ทุกเชือกทุกเชือกเลยอยู่แม่เสลียง
ทุกเชือกเลย
ถ้าซื้อจากมาจากแม่เสลียงมันจะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้
อ๋อ
เอา เอาหนากินก่อน
ทุกเชือกมาจาก แม่ฮ่องสอนเขาจะมีรูที่หูเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของเขา
แม่เสลียงแม่เสลียง
ทำไมมุมนี้มันมืดนะ
เอายาก
โอ้เหมือนฝนจะตกเลย
นี่แหละครับ คนเลี้ยงช้างไม่ได้แบกเกียร์อะไรหรอกครับแบกแต่หญ้าแหละครับ
แบกยาก
ยิ้ม
กวดกวดกินหญ้าเป็นตาแสบแท้ โอ้ถ้าข่อยไปยืนอยู่หม่องหัน หัวข่อยคือสิเคียงอันแถวอันนี้ทางง่าออกมาจากปากแล้วมั้งนี่ แบบสูงแห้งเลยสร้างตัวนี้ ควรสร้างอาบน้ำหน่อยเด้อ อาบแต่ให้สร้างหลาย
3-4 วันอาจจะหนึ่งก็พอแล้ว นี่ปลูกกล้วยไว้ช้างครับมีกอไผ่เนี่ยต้นไผ่
ไผ่ยังไม่มีหน่อนะคะ เพิ่งปลูก เอาไว้กันลมให้ช้าง
รดน้ำทุกวัน
หรือว่าเอาใบให้ช้างกินก็ได้ กล้วยก็ปลูกให้ช้างค่ะ เวลาหญ้าไม่พอก็ตัดกล้วยให้
เดี๋ยวนี้เปียกินน้ำก่อน
ในเปียอยู่ไส
ร้อนแล้ว บนไปบนมา
ไหน เดี๋ยวไปดูพี่เนเปีย
น้องเปียครับผม
โอ้ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว โน่นเนเปียอยู่นู่น ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝนตกค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ